สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ ชีวิตในนอร์เวย์วันนี้ก็ ยังอยู่ที่ สวนหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ วันนี้12 องศา ก็ วันนี้มีลมนะคะ แล้วก็ หนาวนิดนึงทุกคนก็เลยต้องใส่เสื้อ <laughs> กันหนาวนะคะ ก็เลิกงานนะคะ เลิกงานแล้ว กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมา เล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องของตัวเรากับคุณสามีนะคะว่า รู้จักและเจอกันได้ยังไงนะคะ เพราะว่า มีคลิปหนึ่งนะคะ มีเพื่อนๆนะคะ ถามเข้ามาว่ารู้จักกับคุณสามีได้ยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาเฉลยนะคะว่า รู้จักแล้วก็เจอคุณสามีคนนอร์ชได้ยังไงไปติดตามกันค่ะ เปลี่ยนมุมมาคุยกันในบ้านนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าข้างนอกคือแดดออกก็จริงแต่ว่าคือ ลมหนาวและเราเป็นคนขี้หนาวนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะ เล่าสั้นๆนะคะที่มาที่ไปว่าเราคุณสามี เจอกันได้ยังไงแล้วก็ที่ไหน ก็ ย้อนไปนะคะปี 2013 เจอกับคุณสามีที่ทำงานก็คือว่า คุณสามีเป็นเจ้าของคอนโดนะคะ ในโครงการของ นอร์ดิกนะคะ ซึ่งจะเป็นโซนของแถบสแกนดิเนเวียค่ะ ที่แบบ คืออยู่กันเป็นแบบกลุ่มอะค่ะ คนนอร์ส ส่วนเราตอนนั้นก็ทำงานนะคะในนิติบุคคล นิติบุคคลคือบริษัทรับบริหารจัดการคอนโดหรือว่าหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็น ที่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็ช่างที่มีคอนโดใหญ่ๆนะคะหรือว่าหมู่บ้านจัดสรรใหญ่ๆเขาก็ จะมีนะคะบริษัทรับบริหารจัดการ ซึ่งเราก็เป็นพนักงาน คือตอนแรกอะ เราไม่ได้ไปในโครงการนอร์ดิกนะคะ เรา อีกโครงการหนึ่ง ซึ่งบริษัทที่เราทำอยู่คือ เขาได้ contract หลายหลายโครงการมากนะคะ ทีนี้ ด้วย ความที่ คนเก่านะคะโครงการที่คุณสามีเป็นเจ้าของนะคะ คนเก่าเขาลาออกทีนี้เขาก็เลยย้ายเราไปนะคะนี่คือจุดเริ่มต้นทุกคนตอนแรกเราก็ไม่อยากไปเนาะทุกคนคือเราทำงานที่ไหนเราก็ผูกพันคือ ตอนที่เราย้ายไปน่ะเรายังไม่เจอคุณสามีนะคะเพราะว่าเราย้ายไป น่าจะประมาณ ช่วงเดือนไม่แน่ใจว่าเดือนไหนเดือนกันยานะคะแต่ว่า คุณสามีอ่ะ คือเขาจะ กลับไทยนะคะไทย6เดือนนอร์เวย์6เดือนนะทีนี้เขาก็ยังไม่เดินทางไปนะคะแต่ว่าคือ ตอนที่เราไปเริ่ม ทำงานนะคะซึ่งบริษัทเขาก็เหมือนส่งอีเมลนะคะให้แบบลูกบ้านทราบว่าเนี่ยคือผู้จัดการนะคะเราย้ายไปในตำแหน่งผู้จัดการอาคารนะเขาเรียกอย่างนี้นะ ตำแหน่งผู้จัดการอาคารคอนโด ก็คือเหมือนเขาก็รู้จักเราทางอีเมลนะคุณสามีแล้วก็ลูกบ้านคนอื่นๆด้วยนะคะ ก็การที่เราไปทำงานนะคะ จะมีทั้งหมด60ห้องนะคะเป็นโครงการเล็กๆแต่ว่า เจ้าของไม่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของทั้งหมด60ห้องนะคะก็คือยังขายไม่หมดนะคะ นี้พอเรา ไปทำงานซึ่ง ส่วนมาก คนนอร์ทที่อยู่โครงการที่เราทำงานอะทุกคน จะซื้อคอนโดโครงการนี้ ไว้เฉพาะเหมือนเป็น ไว้สำหรับพักร้อนนะคะ ก็คือเหมือนหนีหนาวอะค่ะไม่ได้อยู่ประจำเหมือนคอนโดอื่นที่แบบ คนต่างชาติมีแฟนเป็นคนไทยมีครอบครัวแล้วก็อยู่คอนโดแต่ว่า คอนโดที่เราทำงานอะมันจะแตกต่างนิดนึงก็คือ ลูกบ้านนะคะจะพากันกลับ ไปพักร้อนนะคะช่วงเดือนตุลาถึงเดือนมีนานะคะทีนี้ก็คือช่วงที่ลูกบ้านไม่ได้กลับเราก็คือทำงานปกติดูแลส่วนกลางแล้วก็เขาเรียกอะไรคะคือ ดูแลทุกอย่างอะค่ะถึงลูกบ้านจะไม่อยู่แต่เราก็ยังดูแลทำงานเหมือนเดิมนะคะก็ติดต่อกันทางอีเมลอะไรเงี้ยค่ะ ก็จนถึง วันที่คุณสามีนะคะก็เดินทางไปก็เป็นวันแรกที่เรารู้จักกันเนาะคือลูกบ้านกลับไปคือเราเป็น พนักงานใหม่ใช่ไหมที่ย้ายไป ลูกบ้านก็จะลงไปที่ออฟฟิศนะคะก็จะแบบไปทักทายอะไรเงี้ยซึ่งคนนอนเขาจะแบบ ใจดีอะค่ะพอเรา เป็นครั้งแรกที่เราได้อยู่กับ กลุ่มของคนนอร์ทจริงๆนะคะเพราะว่าคอนโดนั้นคือมีแต่คนนอร์ทเราก็แบบทำไมแบบเขาใจดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะก็คือ อย่างที่บอกคือจุดเริ่มต้นนะคะที่เรารู้จักคุณสามี แล้วก็ด้วยความที่โครงการที่เราทำงานนะคะมันไม่ได้หลายห้อง การสนิทสนมหรือว่าการเข้าถึง ลูกบ้านหรือลูกบ้านมาหาเราอ่ะมันจะแบบ เขาเรียกอะไรคะคือเหมือนครอบครัวนะคะเขาก็จะเอ็นดูเราอะค่ะพูดง่ายๆเนาะเขาก็เอ็นดูเราอะไรเงี้ย ก็คือเอ็นดูถึงแบบที่แบบว่า ถ้าแบบ ไปอย่างเช่นไปเที่ยวทุกคนคือเขาจะชอบแบบเหมาเรือนะคะที่พัทยานะคะเราทำงานที่พัทยานะก็จะเหมาเรือเป็นลำค่ะไปเที่ยวเขาก็ชวนว่าโซเฟีย ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาเอ็นดูอะค่ะทุกคนแล้วเราก็ไปนะคือเราสนิทสนมกับทุกคนนะคะไม่ใช่กับสามีเราคนเดียวนะมันเลยเหมือนกับว่ากลมกลืนอะทุกคน <laughs> เราเลยสนิทใจกับทุกๆคนนะคะไม่ใช่แค่กับสามีนะคือคนอื่นก็เอ็นดูเราด้วยและคุณสามีก็คือเขาก็เอ็นดูเราเราก็เลยเหมือนกับว่ามันไม่ได้เอะใจทุกคนคือทุกคนอะ เอ็นดูเราหมดอะไรเงี้ย ลงไปหาที่ออฟฟิศหรือ เข้ามาพูดคุยอะไรค่ะตอนที่เรานั่งทำงานอยู่ที่นิติบุคคลนะคะเขาเรียกว่านิติบุคคลนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ เรากับ คุณสามีนะคะที่แบบสนิทสนมกันเร็วขึ้นเพราะว่าคือ คอนโดแต่ละคอนโดอะค่ะคือ จะต้องมีกรรมการคอนโดไว้บริหารคือหมายถึงว่าไว้คอยแบบ ติดต่อหรือว่าทำงานร่วมกันกับนิติบุคคลก็คือกับเรานั่นแหละที่เป็นผู้จัดการคอนโดนะคะซึ่งต้องทำงานร่วมกันเวลามีประชุมกรรมการหรืออะไรเงี้ยซึ่ง คุณสามีก็คือหนึ่งในกรรมการนะคะกรรมการคอนโดนะคะซึ่งก็ทำให้แบบสนิทสนมกันเร็วถ้าเป็น แค่ลูกบ้านเฉยๆคือ อาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยหรืออะไรกันมากนะคะแต่นี่คือต้องทำงานร่วมกันนะคะก็เลยแบบสนิทสนมกันเร็วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ นี่ค่ะก็ ที่มาที่ไปนะทุกคนนะคะว่ารู้จัก กับคุณ สามีได้ไงคะเจอกันได้ไงก็คือที่ทำงานนะคะเราเป็นผู้จัดการคอนโดในโครงการที่คุณสามีเป็นเจ้าของนะคะส่วนคุณสามีณตอนนั้นก็คือเป็นกรรมการคอนโดนะคะทำให้เราต้องทำงานร่วมกันหลายๆอย่างนะคะ นี่แหละค่ะ จน รู้จักกันประมาณ5ปีอะค่ะทุกคน5ปีเนาะคือเราทำงานที่คอนโดและหลังจากนั้นเราก็ ย้ายงานนะคะไปทำที่อื่นแต่ว่าก็ยังติดต่อกันนะคะจน งานสุดท้ายก่อนที่เราจะย้ายมานอร์เวย์ก็คือเราเป็นเลขาผู้จัดการ โรงแรมนะคะ งานสุดท้ายของเรานั่นแหละค่ะซึ่งเราก็ได้ไปเจอกลุ่ม คนนอร์สนะคะที่มาพักที่โรงแรมแต่ตอนนั้นคือเรายัง พูดภาษานอร์สไม่ได้ไง <laughs> ทีนี้ก็ทำให้คิดถึงนะกลุ่มลูกค้าคนนอร์สคือเขาเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะคะทำให้เราประทับใจ ก็นี่แหละค่ะก็คลิปนี้ก็มาเฉลยนะคะที่ มีเพื่อนนะคะ เข้ามาเม้นนะคะมาถามว่ารู้จักกับคุณสามีได้ยังไงนะคะนี่ก็มาเฉลยแล้วนะคะว่ารู้จักกับสามีเพราะว่าเจอกันที่ทำงานค่ะก็จนได้นะคะ ตกลง <laughs> แต่งงานนะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์ค่ะก็นี่แหละค่ะ เรื่องราวของ เรากับคุณสามีนะคะก็เหมือนมาเล่าสู่กันฟังนะคะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้กับ สาวๆนะคะที่อาจจะยังคุยกับ สายฝออยู่นะคะก็ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะก็คิดสิ่งใดก็ สมหวังแล้วก็ขอให้เจอรักแท้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ